นี่ค่ะวันนี้来到只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ พาชี้พิกัดจุดขึ้นรถบัสไปหมู่บ้านรัสเซียหรือว่าโวก้าหรือภาษาจีนว่าฟูเจียจวงหยวนนะคะ มาดูกันนะ ออกจากสถานีนี้เดี๋ยวจอยขึ้นพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ประตูหนึ่ง เจอจุดขึ้นรถเลย จุดขึ้นรถอยู่ข้างหลังนี้ เป็นลานจอดรถของกระเช้าข้ามแม่น้ำซงฮวาเจียงไปฝั่งไทหยางเต่า ประตูหนึ่งนะคะ เดินออกมาจะมี นี่รถ หน้าตา ประมาณนี้ จะเป็นรถเหมือนรถตู้ยี่สิบที่นั่งอ่ะทุกคน แล้วบางทีช่วงท่องเที่ยวเยอะๆก็จะมีเป็นรถบัสใหญ่ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้สีอะไรนะ แต่จอยเคยเห็นสีฟ้า เนี่ยรถจะจอดตรงนี้ เดี๋ยวจอยทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันค่ะ อีกจุดขึ้นบัสไปหมู่บ้านรัสเซียฟู่เจียจวงเหยียน อยู่ข้างโบสถ์เซนต์โซเฟียค่ะ นี่คือ เอาเลทที่จอยบอก นี่คือตรงที่มีของกินเยอะๆ และ จากหน้าโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ ให้เดินไป แล้วมองหา เค เอฟ ซี ที่ฝั่งขวานะคะ นี่นะ
咱花的钱干啥呀？所以说姐妹们，在我中间的千万听好了，你别盲目的去花，包括说刚才我讲到的。
และ นี่นะ สังเกตนะ จุดขึ้นรถบัสนะคะ จะอยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม เค เอฟ ซี นะ ด้วยความที่มีรถจอดหลายคันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถไปหลายที่ ดังนั้นให้ลองสังเกตดู อีกอันนึงที่สังเกตได้ก็คือ ป้ายนี้ค่ะ นี่ นี่คือป้ายรถไปฟู่เจียจงเหยียนหรือว่า หมู่บ้านรัสเซียนะคะ โวก้า นี่คือโบสถ์เซนต์โซเฟียและ ฝั่งตรงไปเนี่ยคือจงยางต้าเจียค่ะ รถเขาจะจอดแถวแถวนี้นะ เดี๋ยวจอยขึ้นคำว่าหมู่บ้านรัสเซียไว้ให้ ในภาษาจีนไว้ถามเขา สองจุดอะจุดขึ้นกระเช้ากับจุดข้างโบสถ์เซนต์โซเฟียจอยว่าเป็นบริเวณที่ ขึ้นง่าย ค่ารถ เที่ยวละยี่สิบหยวน ถ้าไปกลับในวันเดียวกัน สามสิบห้า หยวน ถ้าไปอย่างเดียวแล้วก็นอนค้างโรงแรมในหมู่บ้านรัสเซียแล้วกลับวันรุ่งขึ้นเนี่ย เที่ยวละยี่สิบ ต้องบอกว่าขากลับ ออกมาจากประตูจะเจอรถบัสเลยค่ะ คือในบางช่วงเขาจะเป็นรถบัสยี่สิบที่นั่งแล้วบางช่วงเขาจะเป็นรถบัสแบบรถบัสใหญ่นะ ต้องลองสังเกตดูเดี๋ยวจอยขึ้นคำว่าหมู่บ้านรัสเซียภาษาจีนมาให้ตรงนี้นะคะ เอาไปถามเขาชี้ ถ้าเขาบอกว่าใช่ก็ขึ้นไปนะ เขาไม่พูดใช่หรอกเขาพูดว่าตุ้ย <laughs> เดี๋ยวจอยขึ้นราคาพิกัด แล้วก็เวลาขึ้นรถของจุดต่างๆไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ แต่วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจุดเสี่ยงใต้หนีชื่อขยากพาไปค่ะ เจ๊เจี้ยนค่ะ